โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงยี่สิบหกนาทีแล้วนะฮะ เรากำลังจะขึ้นเขาใหญ่กันนะครับ โอ้ด้านหน้าก็ นักเดินทางเยอะแยะนะครับ มี นักปั่นขึ้นมาด้วย <laughs> โอ้โห พี่เขาใจเด็ดมากครับ โอเคเราเดินทางต่อดีกว่านะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ บ้านเนินไม้หอมนะฮะ ปราจีนบุรีนะครับ เขาใหญ่อีกประมาณอ่า เมื่อกี้ดูป้ายน่าจะประมาณสามสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ เราก็ ขับรถไป เรื่อยๆแล้วกันนะฮะ